ทุกท่านเนี่ยเห็นไหมคะช่วงที่ลุงตู่เนี่ยจะลงจากอำนาจนะช่วงนั้นนะเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นไหมรู้สึกสภาพบ้านเมืองเศรษฐกิจดีขึ้นไหมนะคะแต่พอนักโทษเทวดาเนี่ยกลับเข้ามาในประเทศเป็นไงคะ วุ่นวายเลยตั้งแต่วันแรกนะคะนับอย่าว่านับแต่วันแรกเลยตั้งแต่ได้ข่าวอะนะได้ข่าวมาด้วยซ้ำแต่ก่อนหน้าที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขามีการตกลงนะพอกลับเข้ามาปุ๊บให้สัมภาษณ์และใครที่ไม่ชอบผมก็อดทนไว้นะต่างคนต่างอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะก็และหลังจากนั้นก็ออกมาปรากฏตัวที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะเหมือนจะแบบเยาะเย้ยอะไรเงี้ย <laughs> เยาะเย้ยฝ่ายที่ว่า ตรงข้ามกับเขานะคะต่อมานะก็มีการย่ามใจนะให้สัมภาษณ์นู่นให้สัมภาษณ์นี่นะคะ เหมือนกับเป็นแบบรัฐบาลอะนะตั้งแต่คุณเศรษฐาละใช่ไหมคะเหมือนตัวเองเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวสารที่ออกมาเนี่ยนะทุกท่านก็รู้ใช่ไหมอันนี้ฉันไม่ได้กล่าวหาเขานะคือข่าวสารที่ออกมาเนี่ยมีแต่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาครอบงำรัฐบาลนะคะนะแต่เขาไม่ยอมรับนะเขาบอกว่าแบบไม่ได้ครอบงำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ จนกระทั่งเศรษฐาเนี่ยถูกตัดสินว่าอะไรนะคะทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะ ก่อนจะถูกตัดสินนี่คือว่าแต่งตั้งพิชิตซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นความเห็นของใครให้เศรษฐาเนี่ยแต่งตั้งพิชิตและเศรษฐาก็ จากวงการไปและถูกตัดสินผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้ถูกตัดสินตลอดชีวิตนะคะ นะทำไมต้องเอาชีวิต ของตัวเองอะนะคะเข้ามารับใช้คนคนหนึ่ง แล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเขาแล้วเศรษฐาเองก็ยังบ่นเลยจริงๆที่ท่านเห็นใจคุณเศรษฐานะ ยังให้สัมภาษณ์เลยว่าเขาก็เสียใจกับคำตัดสินนี้ แต่คุณเศรษฐาก็ต้องยอมรับว่าก็คุณรับใช้เขาอ่ะคุณรับใช้เขาเอง คุณไว้วางใจเขาใช่ไหมคะคุณรู้อยู่ว่านักโทษคนนี้เบื้องหลังมายังไง นิสัยมายังไงทุจริตมาไม่รู้เท่าไหร่โกงคนแบบแม้กระทั่งในตำรวจใหญ่ยังพูดเลยว่าเขาไม่รักษาคำพูดแล้วคุณเชื่อเขาได้ยังไงนะคะ ดิฉันเห็นใจคุณนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเศรษฐานะคะนะต่อมา